โอเคโจโจก็ขอสวัสดีทุกคนชาว Roblox บอกเลยว่าอันนี้เราไม่เคยเล่นเลย ไม่รู้ว่าเล่นยังไงด้วย เอออ้าวเมื่อกี้มันคือ how to play อ้าวทำไมชุดเราเป็นแบบนี้โจแล้วดูดีๆเขาเข้าดี Roblox มาเป็นอย่างนี้เฉยเลยครับมันมีเสียงเพลงไหมเนี่ย เอออันงานมีเสียงเพลงปิดเสียงเพลงไปก่อนเลย แต่ว่าทำไมเสียงเกมไม่ดัง โอเค เปิดเสียงเกมก่อน setting อ่าโอเค เสียงเกมดังแล้วเขาบอกว่ากดตัว F คือบล็อกนะบล็อกอะไรอ่ะ กดไม่ได้ กดตัว Q คืออะไรไม่รู้ ต้องเข้าไปเล่นก่อนหรอนี่คือเข้าไปยืนแล้วได้อะไรอ่ะเฮ้ย เอ้าเขาเอาเราเข้ามาในนี้แล้ว เฮ้ย โอ้โหต้องทำยังไงอ่ะเราต้องกดอะไรทุกคน เอางจะโยนมาอยู่ เอ้าตุยเลย เอ้า ต้องทำยังไงนะงง ใครใครแย่งเป็นโฉนหน่อยที่เราเล่นในคมอ่ะจุ๊บจุ๊บจุ๊บกดตัว F กดตัว Q เนี่ยมีให้เลือกเซิร์ฟเวอร์ด้วย เฮ้ยอะไรไม่รู้ งง อันนี้คืออะไรอ่ะหนึ่งร้อย coin ตอนนี้เรามี coin แค่หนึ่งเองหาดูที่นี่ได้แล้วฟรีหรือเปล่า เฮ้ยเราปิ้นฟรีศูนย์ชอบปิ้นไม่ใช่นี่หว่า เราต้องมี Robux Robux ก็บอกว่าใช้สามพัน coin หมุนได้ฉาครั้งแต่เราหมุนไม่ได้อ่ะ คือ เอ เค คืออะไร มันก็จะมี quest ให้ทำด้วยเฮ้ยมี auto complete ด้วยแต่ว่าตั้งช้าห้าสิบ Robux มี refresh quest ด้วยแต่ว่ายี่สิบห้าเฮ้ยเขาบอกว่าเราจะได้ coin ใช่ไหมแต่ว่าเราต้องทำ quest เสร็จก่อน ถ้าเรา join group เราจะได้กล่องตรงนี้ด้วย ไม่รู้คืออะไรแต่เราเดินไม่ค่อยจะไปเลยนะ เหมือนขาเราไม่ค่อยจะแข็งแรง โอเคทุกคน เดี๋ยวเราจะเฮ้ยเราจะได้เราอ๋อนี่ไงกด F หัวแล้ว Q อุ้ย Q Q กด skill แล้วเราต้องฟันยังไงอ่ะกดไดฟันมา มีแต่บล็อกอ่ะอ่ะเขาจะตีไปหาใครอยู่ อ๋อ กด F คือบล็อกก็คือฟัน บอลก็จะวิ่งมาหาเรา แต่เราเดินไม่ค่อยจะตรงเลย นี่งาตีเลยตีเลยอะไรมาบินมาหาเลยก็ไม่รู้ นี่เนี่ยอ้าเรามันมีดีเลย์ด้วย ไอ้บ้าเอ้ย เราต้องเราต้องหนีหรือเปล่าเนี่ย เราตาย คือเราตีมาต่อเนื่องไม่ได้ ตีกันใหญ่เลย เฮ้ยมันมันลอยมาหาเราอะ อ้าเราโดนยางแกเราตายเลย อย่ามาทันได้เล่นเลย เอาเรากลับเข้ามาแล้วเราต้องหนีไปไกลๆคนพวกนี้ชอบราแกเรา ไปเลย นี่ชอบราแกเราชอบแกเรา ตัวแอบ ว่าบอกใครแอบอยู่ ถ้าเขาตีกันไป เราก็แอบอยู่ข้างหลัง ไม่มีใครเห็นเรา ว้าวมันทะลุกำแพงได้โถไอ้โถแล้ว มันทะลุกำแพงได้ เอ้าตีไม่ทัน ลุยเลย โอเคยิเชโต งั้นตัวละครมันตลกอ่ะ ผมจะแต้มมารบใช่ไหมน่าเนี่ย มาแล้ว บอกว่าเราเข้าสนามยก เรายังไม่ได้ลองใช้ ability ของเราเลยมันคืออะไรก็ไม่รู้ โอ้ย โอ้ยมันเฉียวมันเฉียว อันตรายนะเข้าใกล้ไม่ได้พวกนี้มันเก่งเกินไป โอ้ยมันจะตีใส่เราตอนไหนไม่รู้ เราก็ไม่แน่ใจเราก็กลัว อันตรายมาก มาตีกันจนเป็นไฟเลย ชู้ๆนะชู้ๆชู้ๆ เฮ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ มันก็โหดร้ายกันจังเลย สู้นะจะอยู่เฉยๆ โอ้มันเหมือนจะโอ้แล้วเขาตีรัวๆเลยอ้าวกดแล้วตีไม่ไป ตายแก้วมาดู ตัวเนี้ย งงเลยเพื่อนมันเล่นยังไงอะเพื่อนเพื่อนรู้ไหมเนี่ยอ๋ออย่ามายุ่งกับเรา เราน่ากลัวคนพวกนี้มันน่ากลัว เดี๋ยวใช้ ability ตอนมันมา เราไม่รู้ว่าบอลมันจะมาหาเราตอนไหน เขาตีกันอยู่สองคน ดู เปีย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 อ้าวคนที่ตุยเฉย ต่อหน้าต่อตาเราเลย ดูดิเขาตีกันอยู่สองคนแล้วก็เด้งไปโดยคนหนึ่ง เขาตุยกู้เลย บอลมันมาเร็วมากเลย ที่เราก็ไม่รู้ อ้าวหนีไม่ได้เลยเกล
Yeah.
โตแล้ว ตุยอีกแล้วทุกคน ไม่เคยชนะกับใครเขาเลย โอ้ มันก็ตีตึงตึงตึง อ้าวตุยเลย งอง โอ้มีคนไทย โกโบคนไทยได้ที่หนึ่งของเซิร์ฟ คนไทยเก่งเกินคิว คิวเลเดอร์บัวคนไทยคิวไปที่หนึ่งของเซิร์ฟเลย ส่วนนั้นนี้ประเทศอะไรไม่รู้ชนะรัวๆเลย นี่คืออะไรไม่รู้ โอ้ยเขาบอก พี แมท เป็น quest หรอ เราจะได้ถุงมือเฮ้ยเท่นะเนี่ย ต้องเล่นให้ครบใช่ไหม บอลมันคืออีเวนต์ มันน่ากลัวนะเนี่ยดู ปกติจะสองคน ไปเลย เอ้าเผลอไปกดเดินตัวคิว ตุยเลยทุกคน พระเจ้าเราไปเชื่ออีกแล้ว ต้องเล่นตาแหกเลยเกมนี้เล่นตาแหกอุ้ยบอลมายาว โอ้ยมันมันหัวแล้วมันแดงหัวแล้วมันแดงแดงคือเราโดนโดนเพ่งเล็งใช่ไหม เพราะหัวเรามันแดงแดงแสดงว่าโดนโจมตี คือความซวยมาเยือนถ้าหัวมันแดงแดง แม้ตัวมันจะแดงโอ้ยมันกระเด้งมาเร็วเกิน เขาใช้วิชามารตีใส่เรา หัวแล้วปูดเลย โอเคทุกคน อืมแบบบอลเล่นยากมากโอเคนะสำหรับวันนี้ก็ต้อง ขอตัวไปฝึกก่อนใครที่เล่นเป็นก็สอนนะด้วยนะเพราะเราตีไม่ค่อยดูเลยโอเคบ๊ายบายนะจุ๊บๆนะสวัสดีนะ